สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะมา คำนวณ สูตรหลักร้อยสูตรลาวพัฒนาครับ เห็นท่านขอมาเยอะก็เลยจะคำนวณให้ท่านก่อน สำหรับหลักร้อยลาวพัฒนา งวดที่ผ่านมาก็สูตรเก่านี่ครับผมจะคำนวณสูตรเก่านี่ให้ก่อน วันนี้จะคำนวณสองสูตรเป็นหลักร้อยอย่างเดียวครับแล้วก็สูตรนี้ด้วย สูตรนี้งวดที่แล้วก็แตกไปที่เลขเก้า สูตรนี้เป็นสูตรเดิมสูตรเก่าครับ ที่เราเคยถูกกันหลายๆงวดนะงวดก่อนหน้านู้นเขาเขาหลุดวันที่งวดที่สิบห้านะครับเขาหลุด แล้วเขาก็มาหลักสิบ ล่างไปเข้าไปที่ห้าแต่งวดที่ผ่านมาผมก็คำนวณ แล้วทีนี้ งวดนี้เขาเข้าอีกเขาได้หกเก้าสอง แล้วเลขก็เข้าไปทั้งสองทั้งเก้าสองตัวเลยครับ สำหรับ สูตรเดิมสูตรนี้ สูตรนี้ทิ้งไม่ได้ครับ เพราะว่าหลุดไปงวดเดียวแล้วก็มาเข้าอีก งวดนี้มาสองตัวเลยครับมาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบสองตัวล่างอีก ได้เป็นคู่ด้วย ถือว่าคุ้มเลยครับสูตรนี้งวดที่ผ่านมา ก็จะคำนวณต่อครับสำหรับลาวพัฒนา สูตรเดิมก็ ท่านก็คงรู้แล้วว่าเอาตัวไหนมาบวกตัวไหนเพราะผมจะใช้เลขข้ามเลขอย่างเงี้ยครับ งวดที่ผ่านมาผม ใช้เลขสองสามหนึ่งก่อน เป็นแถวหน้า เนี่ยครับ สองสามหนึ่ง แล้วก็ ถัดมาก็ใช้เจ็ดห้าแปดเนี่ยครับ เจ็ดห้าแปด จะเป็นข้ามเลขครับ จะเป็นเลขสลับกันครับ จะเริ่มจาก หลักหมื่น หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยครับ เราก็จะเริ่มจาก หลักหมื่นหลักร้อยหลักหน่วยครับงวดนี้ออกไปที่ เก้าเก้าสองเก้าสี่สี่เราก็จะได้เก้าเก้าสี่ครับ เป็นตัวตั้งก่อน จะเริ่มจากเก้า เก้าสี่แบบนี้ครับ แล้วก็ตามด้วย เก้าสองสี่ อันนี้สูตรเดิมครับ ก็บวกกันเหมือนเดิมเขาเอาสาม ตัวข้างหน้าเลยกับข้างบนเนี่ยบวกกันก่อนเก้าบวกเก้าสิบแปด สิบแปดบวกสี่ก็เป็นยี่สิบสองได้เลขสอง เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดบวกสี่ก็เป็นสิบห้า ได้สอง กับห้า สองบวกห้าก็บวกกันก็จะได้เจ็ด เจ็ดนับไปสามครับเจ็ด ก็เป็นศูนย์ นับเพิ่มไปอีกสามก็จะเป็นสามก็จะได้เจ็ดสามศูนย์ครับสำหรับสูตรเดิมสูตรนี้ ลาวพัฒนา วันจันทร์วันที่ วันนี้วันที่อะไรสิบแปดสิบเก้าที่ยี่สิบ ใช่ไหมครับวันจันทร์ที่ยี่สิบใช่ไหม ถ้าใช่ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยครับจันทร์ที่ยี่สิบผมจะเขียนไว้ก่อนยี่สิบ ยี่สิบทับสอง ทับหกแปดถ้าไม่ถูกยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยครับ แต่รู้ว่าวันจันทร์ เป็นยี่สิบใช่ครับ หวยไทยออกสิบเจ็ด เจ็ดศุกร์สิบแปดเสาร์สิบเก้าอาทิตย์ยี่สิบจันทร์ใช่ครับวันจันทร์ครับ เดี๋ยวลืม สูตร สูตรเดิมได้เจ็ดศูนย์สามครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้ครับ ดูว่าสูตรนี้จะได้เลขอะไร สูตรนี้ผมจะข้างบนนี่จะนับทีละสามแต้มครับ เดินไปหกตัวเลข แถวที่สองจะนับทีละสองครับ เดินไปหกตัวเลขเหมือนกันแล้วก็ตีเส้นแบบนี้ สูตรนี้จะใช้หลักสิบล่างกับหลักหน่วยบนครับ นี่ครับ หลักสิบล่างงวดที่งวดที่แล้วผมใช้ห้าหนึ่งเห็นไหมตรงนี้ หลักสิบล่างเลขห้าหลักหน่วยบนก็คือเลขหนึ่งก็ใช้ห้าหนึ่ง งวดนี้ก็จะใช้เลขสองกับเลขสี่ครับ สองสี่เป็นตัวตั้ง สองนี่นับเพิ่มไปทีละสามนะครับ สองสามก็เป็นห้า ห้าแล้วก็แปด หนึ่ง สี่ แล้วก็เจ็ด นี่ครับ สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถูกต้องครับ ส่วนข้างล่างนี่นับทีละสองแต้มครับ สองก็เป็น สี่ก็เป็นหก แปด ศูนย์ สองแล้วก็สี่ ท่านก็เอาปากกามาตีเส้นเหมือนเดิมครับตรงนี้ จะเป็นแบบนี้ ความจริงสูตรนี้งวดที่แล้วตรงนี้มันก็ ตรงนี้ก็มีเก้าเหมือนครับเนี่ย แล้วตรงนี้ก็ได้เลขสี่ เห็นไหมครับเลขมันก็วนเวียนอยู่แถวเนี่ยครับ งวดก่อนนี่ห้าสามแปดหนึ่งตรงนี้ก็หนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็มีสามตรงนี้เนี่ย สามหนึ่งตรงนี้นี่ เห็นไหม ความจริงมันก็ตัวเลขมันก็มีอยู่ครบทุก ทุกงวดนะครับเนี่ย อันนี้ก็แปดเจ็ดสามสามนี่ก็สามสามก็มีอันนี้เจ็ดเนี่ยนะ เข้าสามตัวเลย ให้ท่านมาดูตรงนี้ด้วยครับเนี่ย เพราะตัวเลขแถวนี้ที่เลขมันซ้ำๆกันเนี่ยมันมักจะมาเนี่ยครับ งวดนี้ก็มีแต่เลขสาม ที่ออกเจ็ดสามสาม อันนี้อะไรครับหนึ่งสามเก้าสามตรงนี้ก็มีเก้านะฮะเนี่ยเก้าชนกันแบบเนี้ย เนี่ย มาครบหมดครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ ก็ จะเอาข้างล่างก่อนครับ ใช้ที่เราไม่ได้ตีเส้นนะครับจะใช้สี่แปดสองครับ และทีนี้ก็ข้างบนก็จะเป็นสองแปดสี่อีก ไม่แน่ครับงวดนี้ก็อาจจะเบิ้ลอีกผมว่า ไม่เบิ้ลหน้าก็ เป็นเลขหามนะครับ หลักร้อยหลักสิบนี่อาจจะเป็นเลขหามก็ได้ใครจะไปรู้ครับ ทีนี้เราก็ เอาสองตัวนี้ครับมาคำนวณครับ นี่ครับ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ แล้วก็ สองบวกเจ็ด ก็ได้เก้า สี่เก้าก็ได้สาม ในนี้มันไม่มีเลข หลักร้อยอยู่ในตรงนี้ก็จะมีตรงนี้อยู่ มีสี่ตัวเดียวครับ ตรงนี้ เพราะว่าฝั่งนี้เวลาบวกแล้วให้มาดูฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้มันจะมีหลักร้อยอยู่เท่ากับว่างวดนี้หลักร้อยมีสี่ แต่ว่า สูตรนี้ที่เราคำนวณไปเมื่อกี้ มันมีเจ็ดศูนย์สามเท่ากับว่าตรงนี้มีสามอีกตัวหนึ่งครับเนี่ย ทั้งนั้นผมจะวางไว้ที่สามกับสี่ครับ เพราะว่าสูตรนี้งวดที่แล้วเขาเข้าครับ สูตรเดิมสูตรนี้เขาเข้าหกเก้าสองก็เข้าไปที่เก้าแล้วก็มาทั้งสองด้วย งวดนี้ได้เจ็ดศูนย์สาม เท่ากับว่าตรงนี้มีเลขสาม สูตรเดิมมีเลขสามแล้วตรงนี้ก็มีเลขสามฝั่งนี้จะเป็นหลักร้อยนะครับเนี่ยมามาทุกงวด แต่ทีนี้ ไอ้เลขนะมันมันตรงกันแบบนี้ถ้ามันตรงกันมันจะมาหลักร้อยแต่ทีนี้ไอ้ตรงนี้มันไม่มีนี่ครับมีเฉพาะเลขสี่ ก็ฉะนั้น งวดนี้วางไว้ที่สี่กับสามครับเพราะว่าสองสูตรนี่ มันไม่ตรงกัน เจ็ดศูนย์สามเพราะตรงนี้ได้ ได้สี่แต่ตรงนี้มันมีสี่แต่ถ้าตรงนี้มันมีหลักร้อยเห็นไหมครับหลักร้อยมันจะมาสามก็อยู่ตรงอยู่กับกลุ่มนี้ เจ็ดก็มาอยู่ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็สี่เก้าสามตรงนี้ก็มีสาม แต่ตรงนี้มีสี่ฉะนั้น ผมจะวางไว้ที่สี่กับสามครับ สองตัวเนี่ยต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมาหลักร้อยครับ เพราะว่างวดนี้มันไม่มันไม่ได้ชนกันเหมือนกับงวดที่ผ่านมา เพราะว่างวดที่ผ่านมาตรงนี้มีเก้ามีเก้าแล้วตรงนี้ก็มีเก้า แต่ทีนี้ตรงนี้มีสามตรงนี้มีสามสี่ก็มาตรงกับตรงนี้ ดังนั้นเราจึงวางไว้ที่เลขสี่กับเลขสามครับอยู่หลักร้อย งวดนี้ ยี่สิบ อันนี้อันนี้เดือนอะไรครับเดือนหนึ่งเนาะ เออเดือนหนึ่งยี่สิบทับหนึ่ง ทับ หก แปด ใช่ครับ เดี๋ยวเขียนตรงนี้ใหม่ เป็นยี่สิบทับหนึ่งครับยังไม่ไปเดือนสองผมก็ใจร้อนไปแล้วเนี่ย ยี่สิบทับหนึ่ง สูตรเดิมได้เจ็ดศูนย์สาม ส่วนสูตรนี้ได้ สี่เก้าสาม นี่ครับ เหมือนเดิมเลยครับเนี่ยตั้งแต่งวดนี้มาตัวเลขเหมือนเดิมกันหมดครับ เพราะว่าศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่ สองบวกเจ็ดก็ได้เก้า สี่บวกเก้าก็ได้สิบสามเนี่ยดังนั้นหลักร้อยก็จะมีสี่กับสามครับ ก็คลิปนี้ก็เอาหลักร้อยพัฒนามาฝากทุกๆท่านเรียบร้อยครับ ก็ใครที่ ขอมาผมก็คำนวณให้เรียบร้อยครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ยังสนใจ สูตรของผมอยู่ก็ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ การที่คนเราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมันเป็นลาภอันประเสริฐที่สุดแล้วครับ ขอบคุณครับ